สวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้แอดกับพาพ่อพี่น้องมาอยู่ที่ วัดปู่ดำนะครับ ซึ่งมื้อนี้ก็มาแสดงความยินดีกับปู่ดำนะครับงวดนี้งวดที่3แล้วนะครับ เลขปู่ดำเข้านะครับพ่อพี่น้องครับเมื่อเช้านี้เพิ่นก็ ให้เลขไป3หางนะครับงวดแรกเท้าขอเท้าความจังหน่อยนะครับถือมาตั้งแต่45นะครับงวดที่2กับมาถือ17นะครับงวดนี้กับมาเข่า9229แล้วครับพ่อพี่น้อง FC ครับเมื่อนี้ก็เลยพาพ่อพี่น้องมาติดตามทั้งปู่ดำอีกว่า เพิ่นสิให้มือใดเพิ่นสิปล่อยมือใดมาแสดงความยินดีนำเพิ่น มาเว้าสู่พ่อพี่น้องฟังว่าตัวเลข ของปู่ดำนี่เข้ามาบอกมากล่าวพ่อพี่น้องนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็น บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับตอนนี้ก็ได้หลังหวยออกประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่ดำนี่นะครับ พาพ่อพี่น้องมาเว้ามาจานกับปู่ดำนะครับเนื่องว่าทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นกำลังอยากเฮ็ดอยากสร้างพอดีเลขเพิ่นก็เข้า3งวดแล้วนะครับ งวดแรกก็เข้า45งวด2มาเข้า17นะครับ งวดที่3นี่ก็มา เข้า9229ครับพ่อพี่น้องครับเอาจังไดเดี๋ยวจังหน่อยสิพาเข้าไปเว้าไปจา นะครับกับปู่ดำนะครับว่าเพิ่นสิเว้าว่าจังไดเลขเพิ่นใดมาจังได งวดสิมานี่เพิ่นสิปล่อย ในลักษณะใดสำหรับตัวเลขนะสิปล่อยวันที่เท่าใดเพิ่นสิให้มือใดนะครับ พอพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้กำลังใจเด้อครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องครับพ่อพี่น้อง FC ครับอย่าลืมนะครับ ตัวเลขปู่ดำน่าสนใจนะครับน่าติดตามไว้นะครับเพราะว่า เฮาสิเอาไปเป็นแนวทางนี่ถือว่าโอเคครับงวดนี้ก็ถือว่าเขาเป๊ะๆเนาะ นะจังไดก็ตามมาครับเดี๋ยวสิพาเขาไปเว้าไปจางกับปู่ดำตอนนี้ปู่ดำเพิ่นก็คือที่พร้อมแล้วนะครับ
บ่ได้ยินดอก เว้าแห้งๆสิเอาพรเนาะให้พรคนทั่วประเทศเป็นหยัง
แม่น
ครับผมเอาให้
อันใช้
ที่เธอ
พรก็ให้พรปู่เลขเข้าแล้วให้พรโลดป่านนี้
ให้ ให้พรเนาะ
เลขปูเขาแล้วเอา
ครับผม
ถอดเกิบกันวางลงถือมันมีแขน
โอ้
หรือบ่ซั่นก็วางเทิงก็
บ่ถอดก็ได้ปู่เว้าโลด
เว้าเลยเอา
มันยาวพรยาว
ปู่ก็ ขามันก็ย่างยากเนาะปู่เนาะมันก็เอาโลดเอาตามสะดวกบ่ต้องถอดบ่ถอดก็บ่เป็นหยัง
นี่ล่ะ บ่ ต้องถอดบ่ต้องถอด ผมอัน
มาถอดเป็นหยังเนาะ
ครับผมบ่เป็นหยังครับ
เอา
ยะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำขอพร จะให้โยมให้อาพรโยมทั่วประเทศผู้ที่เสี่ยงโชคถูก อันนี้ก็
ผู้บ่ถือก็ให้น้ำแน่เด้อปู่เด้อ
ผู้ถือกระหายน้ำปู
ผู้วัดโอ้โห
ผู้บ่ถือก็ให้คือกัน
ผู้วัดถือไก่คือเก่าละเด้ออันนี้รับพรปู่ดำอันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์บันตุโนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลในโลกที่คุ้มครองราษฎรประชากรให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระอาจารย์บันตุโน ขอพรจากคุณพระพุทธที่สูงล่ำคุณพระธรรมที่สูงส่งคุณพระสงฆ์ที่ว่างโล่งโปร่งเย็น มาเป็นตบะเดชะไล่โลกไล่โศกไล่โลกไล่ภัยโยมพ่อโยมแม่ที่เสี่ยงโชคถูกไม่ถูกก็รับพรเด้อเจ็บเป็นไข้ป่วยกินยุกกินยาให้พยาธิในถอยออกถอยออกถอยออกสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะเคราะห์เสดียดจังไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เขื่อนเคราะห์เดือนขอให้ตายเคราะห์วันขอให้หายมาน้ำดับไปพระวันตุเมลักขันตุสุลักขันตุเจริญพรโยม สวดมนต์ไว้พระก่อนนอนโรคโควิดไม่เข้าใกล้เจริญพร
สา
นั่นแหละเมื่อนั่นแหละ
สาธุ
ธุ
อันนี้มันก็ไปทั่วประเทศคือกันติ
โลกครับ
ทั่วโลกเลยเด้ปู่นี่
ไปฮอดทั่วโลกติ
ทั่วโลกครับ
โอ้ย
เอามันคือดีครับแต่แนวนี้
ดีครับดี
แม่น
แต่
เจ้าว่าผมก็ว่าอยู่มันเป็นหยังคือดีแต่สันนี่ผมกังเขา
เกิดมาบ่ท่านเคยเห็นว่าถ้าไม่เห็นนี่แหละเกิดมาบ่เห็นนี่เลย
ครับ
แม่น
ตู่ขาว
ผม
ครับ
เจ้าอย่าเกลียดกันเด้อข่อยหยอกเจ้าเด้ข่อยฮักเจ้า
โอ้สิเครียดเฮ็ดหยังปู่เอ
ตู่ขาว
บ่เครียดหรอกครับปู่
้ยปู่ก็ซ้ำพอเนาะ
ข่อยบ่ทันเฒ่า
อืม
ผมบ่ได้นั่นดิ
มาเอื้อนข่อยตู่ขาวสร้างเจ้า
แต่
ครับ
ก็ได้เด้ปู่ดำ
ผมก็ยังเว้าหยอกปู่นี่คือกันตัว
สร้างเจ้าก็ได้เด้ปู่ดำที่ว่าเด้กูบ่ทันเฒ่าอยู่
บัดนี้
ว่า อันนี้หนึ่งจังซี่เด้อทุกลูกทุกน้ำคันมันสมุดนั่นนั่น ไปบ้านดงยางวัดโนนสว่างดงยางพรมีพุทธรูป กระจกรอบอยู่ใต้ต้นสีพอกุฏิสวยๆประตูโค้งงามๆปูสร้างอยู่หันเบิดบ่มีไผสร้างได้พ้ระ
โอ ครับ
ครับ
ปูจนได้พระครู่พัฒนาดีเด่นในจังหวัดอุดรพระครู่ปัญจาเนี่ยเล่าหักปูขนาดเด้ก็หูจักตัวพระครู่จา
อืม ครับผม
ครับผมครับ
รู้จักครับ
เดี๋ยวนี้ได้ร้องเจ้าคณะจังหวัดเลยเด้เ
ครับ
ครับ
พิ่นหัก
ผม
สร้างดีคือปูดอันนี้เราก็มาได้กฐินหลวงแล้วก็มา ยกปัว แล้วก็หักนั่นแหละ
ครับ
ว่านี้คิดว่า ขั้นนั่นก็ เลขใกล้สิออกจัก3 มื้อจังหน้าให้วิจัย
ครับ
ครับผม
ความฝันก่อน
ครับผม
ครับ
จักกี้นี่คอยคิดว่าสิให้17ไปเด้เอ๊ะมันแม่นบ่
น่าเห็นบ่
หรือว่าแม่นมันสิมาออก ตัวเก้าเลขลางมันสิแม่นบ่ ว่าสิปล่อยอยู่เด้
<chuckles>
บ่
ครับ
17นี่ว่ามันแม่นดีๆเนาะมันมาออกเลข
อืม
อันบนเนาะ
ครับผม
งวดก่อนมันเลขลางนั่นแหละ
ครับ
ครับยินเสียง
ก็ดีดอก ทุกรูปทุกน้ำทั้งไอเอสอันนี้ผู้ก็ถือเป็นลูกสาวเด้เอิ้น
อืม
ครับ
ครับ
ไอเด้
อืม
ไอเอสไอเอสเนี่ยดีตัวผู้เฒ่าๆเอิ้นไอ
นี่ล่ะ มา เพิ่น
เอส
ครับอืม
เพิ่นก็มาประจำเนาะนี่ครับ
อันนี้ก็แลกกันทุกรูปทุกนามที่
เพิ่นบ่ทิ้งปู่เด้
น้อมนำญาติโยมทั่วประเทศเนี่ย น้อมนำเขามาทำบุญร่วม
ครับ
เนี่ยดีเด้
นี่ล่ะครับ
ใส่กระดาษปู
เป็นบุญหมู่เจ้าเด้
ได้ครับ
ใส่กระดาษปู
หมู่เจ้าได้บุญเด้
ได้ครับปู่
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
เลขเพิ่นบ่
ครับ
เลขเพิ่น
นั่นแหละ
ครับ
น้อมนำ ญาติโยมผู้ที่ แสวงบุญได้มาทำบุญร่วมเนี่ยได้บุญมากเด้ นั่นแหละ โอ้มัน ค่อยว่า มัน คิดแน่ว่าสิปล่อยได้17นี่เอ๊ะมันเลขกลางนี่มันสิมา
ครับ
ออกถึงสิแม่นบ่คิดนี่นะที่เรื่องนี้สิปล่อยแทน55ละ
อืม
55นี่มันได้ออกปาก
ครับ
แล้วไปกับมื้อเจ้าบ่ฮู้ผู้ใด
ครับ
ออกปากแล้วก็ได้ออกไปซะ
<laughs> ก็เลยไปเลย
155 ก็
ครับ ครับ
ว่าสิปล่อย17เอ๊ะมันสิแม่นบ่มันสิมาออกเลข
โอ้กระสันได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะปู่เนาะ
ลางตัวเก่านี่ มันสิแม่นบ่อยากสิย้อนอยู่แต่ว่า
อืม อืมครับ
นั่นแหละก็ดีอยู่ดอก น้อมนำเพื่อนมนุษย์มาทำบุญร่วมมาละ
ครับ
อันนี้ปู่ไปอยู่พุ่นต่อมานี่คิดแล้วว่า สิเอาศาลานี่ก็ย่างหลายเด้แต่ว่าบ่เฮ็ด
อืม
ก็สิคิดแล้วว่าจะเอาลงครัวก่อนครัวมันอัดของอัดเต็มอยู่นี่
โอ้สิปู่สิเฮ็ดโรงครัว
สิเอาลงครัวซะก่อน
สิเฮ็ดโรงครัวก่อนครับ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 
นั่นแหละ ลงครัวก็สิหมดประมาณ 300,000 นั่นล่ะหาเงินสะสมไว้
300,000 ครับผม
เงินได้มาที่ผู้พับไว้ต่างหากเด้ผู้บ่ใช้เด้
โอ้
นี่แหละครับสำหรับเลข งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันหนึ่งก็ได้เนาะเลขก็ถือ92 29นี่แหละครับ ปู่เพิ่นก็ให้ต่องวดมาตั้ง155นะครับเพิ่นให้ต่องวดมาก็ได้ หลังจากนั้นมา ช่วงก่อนเลขสิออกนะครับแอดก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำก็ได้92 75กับ53ปู่ก็วง53ให้แต่ว่าก็มาออก9229สำหรับเลขปู่ดำนะครับ ปู่เพิ่นก็เน้นย้ำว่า ก่อนเลขสิออกจัก 3-4 มื้อนะครับ ค่อยมาเอาตัวเลขตัวเบอร์นำปู่ว่าซั่น ซึ่งพ่อแม่พี่น้อง FC ก็เดี๋ยวจังไดก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ บางที่ งวดที่มานี่อาจจะเป็นงวดที่4ก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเนื่องจากว่าปู่เพิ่นให้มา3งวดแล้วก็เข้ามา3งวดเริ่มตั้งแต่45แล้วก็มา17นะครับ แล้วก็มางวดนี้แหละครับ2992นะครับอาจจะออกตัวครับแต่ว่าหลายท่านหลายคนเพิ่นซื้อ92ก็ซื้อ29นำสิก็เลยถูกนะครับ จังไดก็เดี๋ยวเราค่อยมาตามรุ่นกันไปนะครับว่าเลขปู่ เพิ่นสิให้ตัวใดสำหรับจ่อมือบางที่ก็บ่แน่หรอกครับอีกจัก 2-3 มื้อปู่เพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็บอกโลดเพิ่นบ่ยากปู่ บางที่ บุญเข้าไปนะครับ หาปู่จังซี่ ปู่ก็บอกโลดโอ้ใจดีเพิ่นก็บอกทันทีโลดปั๊บแป๊บ นะครับ ลางเทื่อเพิ่นก็เข้าไปจังซี่เพิ่นบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้นิมิตเพิ่นก็บ่ทันได้บอก เพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องอย่าพลาดสำหรับคลิป แต่ละช็อตแต่ละช็อตนะครับ บ่แน่เข้าไปหาปู่ดำเพิ่นอาจสิให้เลยก็มีนะครับลางเทื่อเพิ่นก็ได้ต่องวดโลดจังซี่นะครับ ซึ่งผมก็มีโอกาสได้ไปติดตามให้อยู่ พ่อพี่น้อง FC ก็คือสิได้มีโอกาสชมทั้งคลิปอยู่ ฮะจังไดสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับพ่อพี่น้องที่ติดตามรับชม นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่อง เดี๋ยวจังไดคลิปหน้าเฮาสิมาพบมาพ้อกันใหม่ก็ติดตามตัวเลขปู่ดำให้พ่อพี่น้อง FC สำหรับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ